การพนันคือสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกนิยมชมชอบนะครับ มันต้องใช้ทั้งเซนส์ทั้งการคาดเดา การวิเคราะห์ หรือแม้กระทั่งการพึ่งดวงครับ การพนันจึงกลายเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับหลายคนทั่วโลก และแน่นอนว่าฟุตบอลเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งการพนันที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ทั้งการทายผล ทายทีมที่จะเป็นแชมป์ หรือจะเป็นการทายว่านักเตะคนนั้นคนนี้จะย้ายไปอยู่ทีมไหน ก็เป็นอีกหนึ่งการพนันที่นิยมมากๆนะครับ โดยผู้เล่นครับจะต้องคาดเดาต่อสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโลกฟุตบอล โดยที่พวกเขานั้นไม่สามารถกำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวงการลูกหนังได้เลย ถ้าเดาถูกก็ได้กำไร แต่ถ้าเดาผิดมันจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณต้องสูญเงินไปเปล่าๆ แต่กลับบางคนถ้าเขาเป็นคนที่สามารถกำหนดเรื่องราวในสนาม และในวงการฟุตบอลได้ มันคงจะทำกำไรมหาศาลถูกไหมครับ และถ้าพวกเขาหันหน้ามาสู่วงการพนันซะเอง รวมถึงบางครั้งพวกเขาจะนำข้อมูลวงในไปเผยแพร่ จนสร้างกำไรมากมายให้กับคนสนิทของพวกเขา และในขณะเดียวกัน คนที่รับเงินพนันมาจากพวกเขา หรือที่เราเรียกกันว่าบ่อนเนี่ยก็อาจจะพบกับความผิดปกติบางอย่างได้เช่นกันครับ หากมีการพนันแปลกๆเกิดขึ้น ทางการพนันครั้งดังกล่าว ที่มีวิแววของการเอาข้อมูลวงในมาเดิมพัน หลายเคสที่เกิดขึ้นมันเลยนำมาสู่การสืบสวนเรื่องราว จนกลายเป็นคดีในท้ายที่สุดครับ ผมเชื่อนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนน่าจะพอได้ยินข่าวเรื่องที่ไอวาน โทนี่กองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดถูกตั้งข้อหาพบว่ามีการแอบเล่นพนันฟุตบอลมากถึง 232 ครั้งครับ และมันก่อให้เกิดคำถามตามมามากมาย ทั้งที่บอกว่าโทนี่เนี่ยจะโดนแบนยาวนานขนาดไหน ที่มาที่ไปนั้นเป็นยังไง กระบวนการตอนนี้เหลืออะไรบ้าง และนี่ใช่สาเหตุหรือไม่ ที่ทำให้เขาไม่ติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2022 แน่นอนนะครับวันนี้ขอบสนามDARKSIDE จะมาตอบให้หมดทุกคำถามเลยนะครับ ติดตามเรื่องราวจากนักฟุตบอลผันตัวสู่นักพนันไอวาน โทนี่ผู้ต้องสงสัยในเรื่องนี้ครับ เริ่มกันที่ช่วงที่ข่าวผุดออกมาเลยนะครับ มันเริ่มมีข่าวว่าโทนี่เนี่ยพัวพันกับการเล่นพนันฟุตบอลตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ หลังจากที่จู่ๆเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ไม่มีชื่อติดทีมเบรนท์ฟอร์ดในเกมที่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 ก่อนมีการยืนยันจากต้นสังกัดว่ากองหน้าวัย 26 ปีนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการถูกสอบสวน โดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA นั่นเองครับ ถึงเรื่องที่เจ้าตัวนั้นอาจมีส่วนพัวพันในการเล่นพนันฟุตบอล ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎฟุตบอลประเทศอังกฤษนะครับ อย่างไรก็ตามครับมีรายงานข่าวระบุว่ายังดีนะครับที่โทนี่นั้นไม่ได้มีการพนันในฝั่งตรงข้ามทีมตัวเอง หรือในแง่ของการล้มบอลเพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็เขาจะโดนแบนตลอดชีวิตแน่นอนครับซึ่งข่าวยังเผยนะครับว่าทาง FA อังกฤษเนี่ยใช้เวลาสอบสวนเรื่องนี้มานานกว่า 7 เดือนแล้ว โดยในตอนนั้นครับโทนี่ก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยจะให้ความร่วมมือกับ FA อย่างเต็มที่ แต่จะไม่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆ จนกว่าการสอบสวนจะได้ข้อสรุป และจากนั้น 6 วันต่อมาโทนี่ต้องมาได้รับข่าวร้ายอีกครั้งครับเพราะเขาไม่มีชื่อติดทีมชาติชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์แม้ว่าผลงานของเขาจะโดดเด่นมากก็ตามครับ แต่ถ้าถามว่าเจ้าตัวเคยได้ติดทีมชาติอังกฤษบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเคยนะครับ เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน ซึ่งตอนนั้นเป็นเกมเนชั่นลีกแต่ว่าก็ติดไปนั่งสำรองอย่างเดียวครับ ไม่ได้มีโอกาสลงสนาม แต่หลังจากการประกาศรายชื่อ 2 วันให้หลังครับ โทนี่สามารถกลับมาลงสนาม และโต้เถียงเรื่องการไม่ติดทีมชาติของเขาด้วยฝีเท้าของเขาเองครับ โทนี่ยิงเบิ้ลคนเดียว 2 ประตูพาเบรนท์ฟอร์ดพลิกบุกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 2-1 ครับ หลังจากนั้นไม่ถึงสัปดาห์ครับ โทนี่ก็ต้องมาพบกับข่าวร้ายในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาถูกตั้งข้อหา ว่ามีเอี่ยวกับพนันฟุตบอลมากกว่า 200 ครั้งครับ เขาถูก FA อังกฤษตั้งข้อหาว่าผิดกฎเกี่ยวกับการพนันเป็นจำนวน 232 ครั้ง ในช่วงระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2017 ถึง 23 มกราคม ปี 2021 หรือช่วงราวๆ 4 ปีครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขานั้นอยู่กับทั้งสคันทอปยูไนเต็ด วีแกนแอตแลนติก ปีเตอร์บอโรยูไนเต็ด และเบรนท์ฟอร์ด โดยโทนี่จะมีเวลาถึงวันที่ 24 นี้นะครับ หรือว่าวันพฤหัสบดีหน้าต่อการยอมรับหรือปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว โดยทางเบรนท์ฟอร์ดต้นสังกัดร่อนแถลงการระบุว่ากำลังหารือกับโทนี่และทีมกฎหมาย ซึ่งการสนทนาทั้งหมดจะดำเนินการต่อไปเป็นการส่วนตัว และจะไม่มีการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมแต่อย่างใดจนกว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับโทนี่ได้ออกมาแจ้งต่อแฟนบอลสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้แบบนี้ครับผมตระหนักถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและจะให้ความร่วมมือกับสมาคมฟุตบอลอย่างเต็มที่และจะไม่มีการออกความคิดเห็นใดๆจนกว่าการสอบสวนจะได้ข้อสรุปคำถามต่อมาคือโทนี่นั้นจะโดนแบนนานขนาดไหนมันก็มีคำถามนะครับว่าถ้าโทนี่นั้นทำผิดจริงๆมีการเล่นพนันถึง 232 ครั้งจริงๆเนี่ยเขาจะถูกลงโทษอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับเดลิเมลสื่อดังอังกฤษคาดว่ามีโอกาสที่โทนี่เนี่ยจะถูกแบนยาวนานถึง 6 เดือนหรืออาจจนถึงปิดซีซั่นเป็นอย่างต่ำครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหากเจ้าตัวมีการยอมรับและให้ความร่วมมือในการสอบสวนก็อาจได้รับการลดหย่อนโทษหรือหากมีการยื่นอุทธรณ์โทษและเป็นผลก็จะช่วยให้เขานะครับได้รับการลดหย่อนโทษได้เช่นกันแต่แน่นอนว่าต้องรอติดตามผลกันต่อไปครับโดยหนึ่งในตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับเคสนี้คือเคสของโจอี้บาตันครับเขาเคยถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันฟุตบอลมากถึง 1,260 ครั้งครับ ซึ่งนั่นเกิดขึ้นในระยะเวลา 10 ปีเลยนะครับและสุดท้ายบาตันก็ถูก FA สั่งแบนยาวถึง 18 เดือนก่อนถูกลดลงมาเหลือ 13 เดือนซึ่งการลงโทษดังกล่าวนั้นถึงก็ทำให้บาตันนั้นตัดสินใจ retire จากวงการฟุตบอลเลยหรือจะเป็นกรณีของกิเรนทิปเปียครับทิปเปียเคยโดนแบน 10 สัปดาห์ครับเมื่อปี 2020 เนื่องจากให้ข้อมูลสำหรับผู้อื่นในการแทงพนันย้ายจากท็อตแนมไปยังแอตเลติโกมาดริดเช่นเดียวกันกับแดเนียลสเตอร์ริดจ์ครับที่เคยโดนแบนจากวงการฟุตบอลอังกฤษถึง 4 เดือนหลังแจ้งกับพี่ชายให้ไปแทงว่าตนกำลังจะย้ายทีมและนั่นคือตัวอย่างคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับนักฟุตบอลที่ถลำลึกลงไปเล่นการพนันแต่ในเคสของทั้งบาตันสเตอร์ริดและทิปเปียครับต่างเกิดขึ้นในช่วงวัยที่แตะเลข 30 แล้วสำหรับโทนี่ครับเขาอายุเพียงแค่ 26 ปีเท่านั้นและกำลังทำผลงานได้ดีมากๆในศึกพรีเมียร์ลีกก็ต้องรอดูกันนะครับว่าถ้าเจ้าตัวโดนแบนมากกว่า 6 เดือนมันจะส่งผลกระทบต่อเจ้าตัวมากน้อยขนาดไหนคำถามต่อมาคือนี่ใช่สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เขาไม่ติดทีมชาติหรือเปล่าแน่นอนนะครับว่าแกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษนั้นต้องโดนยิงคำถามเรื่องคดีพนันแน่ๆว่าใช่สาเหตุหรือไม่ที่เขาไม่เรียกไอวานโทนี่มาติดทีมชาติแต่ว่าเซาเกตครับอธิบายอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกันครับเพราะสำหรับเขาแล้วเคยลองเรียกตัวโทนี่มาติดทีมตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเพื่อดูการเล่นการซ้อมในสนามซ้อมเพื่อได้เห็นว่าหัวหอกจากเบรนท์ฟอร์ดรายนี้เล่นสไตล์ไหน ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมชาติเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเซาเกตยังบอกนะครับว่าเขาได้คุยกับตัวโทนี่แล้วด้วยว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะให้โทนี่นั้นมีส่วนร่วมในฟุตบอลโลกครั้งนี้ และที่สำคัญเซาเกตบอกชัดเลยครับว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้คาร์ลอมวิลสันกองหน้าจากนิวคาสเซิลดูเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า และกำลังเข้าฟอร์มเช่นกัน และมีความคุ้นเคยกับการติดทีมชาติอังกฤษมากกว่านั่นเองครับสุดท้ายนะครับฝ่ายที่น่าจะเสียดายมากที่สุดคงหนีไม่พ้นสโมสรอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับที่อุตส่าห์กำลังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แต่อาจจะต้องมาเสียกองหน้าตัวหลักไป และนอกจากสโมสรแล้วเนี่ยนะครับตัวของโทนี่เองก็ยิ่งต้องเสียดาย เพราะเขากำลังมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ยิงได้ถึง 10 ประตูจาก 14 นัดในพรีเมียร์ลีก เป็นรองเพียงแค่เออร์ลิง บรอกฮาแลนด์กับแฮร์รี่เคนเท่านั้น นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ หากว่าโทนี่ต้องโดนแบนเพราะการพนัน แต่ในเมื่อสุดท้ายครับเมื่อคุณเป็นนักฟุตบอล หรือบุคคลที่มีอำนาจตัดสินเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในสนาม แต่ดันดิ่งลงมาเล่นเดิมพันซะเอง ผมไม่รู้นะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร อาจจะเพื่อความสนุกของตัวเอง หรืออาจจะเพื่อเป็นการหารายได้เสริม แต่สุดท้าย ถ้ากรณีนั้นๆถูกจับได้ว่ามีความผิดปกติ พวกเขาเหล่านั้นก็จะรับบทลงโทษตามความเหมาะสม เพราะหน้าที่ของพวกเขาคือการลงสนามเพื่อพิสูจน์ฝีเท้า และทำให้ดีที่สุดเพื่อผลักดันต้นสังกัด ไม่ใช่ลงสนามไปกำหนดผลการแข่งขัน เพื่อหากำไรเข้าสู่กระเป๋าตังค์ของตัวเอง และคนรอบข้างครับคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับคิดว่าอิวาน โทนี่นั้นจะโดนแบนกี่นัด หรือว่าเขาจะผิดจริงหรือเปล่า รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้เกี่ยวกับการพนันที่เกิดขึ้นกับนักฟุตบอลเอง ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ และที่คุณอยากฟังเรื่องราว dark ๆเรื่องไหนเนี่ยนะฮะก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ แต่บอกเลยว่าเรื่องหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้ากับกระแสฟุตบอลโลกมากๆ เพราะนี่คือฟุตบอลโลกที่ฆ่าชีวิตผู้คน มากกว่า 6,000 ราย ติดตามได้ใน EP หน้าวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้เกมเองไปก่อน สวัสดีครับ